ครับผมสวัสดีครับวันนี้จะมา เปลี่ยน ตัวชุดซ่อมนะครับปั๊มเบรคบน ครับอาการที่หลายๆคนเจอรถใช้งานไปนานๆตัวนี้นะครับ ตัว ลูกสูบของตัวปั๊มบนนะครับมัน เสื่อมสภาพมันก็ทำให้เกิดอาการนะครับเวลาเบรก มันจะ ครับจะ ไม่ smooth ครับ ก็ชุดซ่อมราคา90 บาทนะครับหาซื้อเองได้ง่ายๆเครื่องมือทั่วๆไปเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแล้วกันใช้เครื่องมืออะไรบ้าง ง่ายๆนี้เรา ที่สำคัญนะครับจะต้องมีตัวนี้ ลองไปหาซื้อดูครีม เป็นครีมทางนะครับสำหรับทางตัวแหวนล็อกนะครับ ในชุดซ่อมเนี่ยจะมีตัว แหวนล็อกตัวนี้นะครับ แหวนล็อกนี้แถมมาให้ นะครับ ใช้ตัวนี้ในการ คลาย ก็ไขควงนะครับที่ผมแนะนำ มีจางหน่อยจะเป็นเบอร์ PH1 นะครับหัว PH นะ หลักๆจะมีหัว2แบบ PH กับ PZ ครับเดี๋ยวให้ดูว่าหัว PZ จะเป็นหัวที่เป็น หัวแฉกอีกทีหนึ่ง นะครับจะมีหัวแฉกซ้อนกัน2อัน PH จะเป็น หัวที่เป็นหัว 4 แฉกปกตินะครับ ที่แนะนำให้ใช้ PH1 เพราะว่าแฟริ่งส่วนมากของตัวหน้ากากเนี่ยครับใช้ไขควงเบอร์นี้หมดเลยรวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวฝาปิด ปั๊มบนนะครับเราจะเห็น หลายคนใช้ไม่ถูกเบอร์นะครับแล้วมันจะเยินน็อตตัวนี้เราจะไขไม่ออกเราก็ต้องใช้ไขควงตอกนะครับซึ่งผมเจอมาเยอะมากโอเคนี่เราใช้ PH1 พอดีเป๊ะนะครับ โอเคนี่ผม น็อต น้ำมันเบรกให้ดูนะครับสภาพนี้ไม่รู้กี่ปีแล้วไม่เคยเปลี่ยน ให้ดูกัน จริงๆน้ำมันเบรกควรต้องเปลี่ยนนะครับทุกๆ2ปีโดยเฉลี่ย ครับประมาณ2ปี ตรงนี้ก็ยังถือว่า สีก็ยัง ถือว่ายังไม่ดำนะครับเคยเจอบางคันเปิดออกมาเนี่ยจะเป็นสีโคลนเลยมันเบรกปกติสีจะใสนะครับสีออกใสๆเหลืองนิดเดียวนะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับตัวนี้น้ำมันเบรกกับตัวฝาเนี่ยตอนทำความสะอาดตอนเช็ดเนี่ยระวังน้ำมันเบรกหกมาโดนแฟริ่ง นะครับ โอเค เดี๋ยวนี้จะมาไล่น้ำมันเบรกกันนะครับก็มี2วิธีวิธีแรกก็ ดูดตัว ใช้ syringe ครับดูดจากตัวปั๊มบนออกมาหรือ ใครไม่มี syringe นะครับใช้ ตัวสายยางตัวนี้นะครับหาซื้อสายยางตามร้านมอเตอร์ไซค์ ก็กับประแจเบอร์8นะครับตัวนี้น็อตไล่ลม ครับ ในวิธีการก็คือเราบีบที่ตัวปั๊มบนก่อนนะครับบีบค้างไว้ ตัวนี้แล้วก็ ขันน็อตตัวนี้คลายออกนะครับลมจะวิ่งจากแรงดันนะครับของน้ำมันเบรกจะวิ่งจากด้านบนลงมาผ่านปั๊ม ผ่านตัวสายถักนะครับแล้วก็วิ่งลงมาที่ตัวน็อตไล่ลม นะครับก็จะออกไปที่นี่ นี่คือเนี่ยครับเห็นว่าอันนี้ยุบแล้วนะครับยุบไปสุด แล้วก็ปิด ขันตัวนี้ปิดนะครับ ปิดตัวนี้ก่อนจะปล่อยมือ ขันให้แน่นเสร็จแล้วปล่อย ครับลมมันก็จะดูดไปจากด้านบน พอบีบอีกนะครับขันตัวนี้ ถ้าเราไม่คลายตัวนี้ออกตัวมือเบรกด้านบนก็จะไม่ยุบนะครับ โอเค เป็นแรงดัน ครับอันนี้เราไล่น้ำมันเบรกหมดแล้วนะครับตัวนี้จากตัวปั๊มบนนะครับก็ยังมีน้ำมันเบรกที่ยังค้างอยู่ตรงนี้ นะครับตัวสากเนี่ยตอนถอดระวังใช้หาผ้านะครับมาซับ แฟริ่งก็ได้นะครับจะได้ไม่เลอะ จะได้ไม่ด่างโอเค ใช้ประแจเบอร์12นะครับ พอไว้ไปตามการทำงานโอเคตัวน้ำมันเบรกนะครับเรา ล้าง มันได้ด้วย น้ำที่เป็นน้ำเปล่านะครับเพราะว่าน้ำมันเบรกละลายน้ำได้โอเคคราวนี้ ผมใช้น้ำยาที่เป็น ตัวนี้เป็นน้ำยาล้างจานหรือว่าที่เป็นแชมพูล้างรถก็ได้ตัวนั้นนะครับสำหรับล้างแต่ว่าอย่าลืมว่าเช็ดให้แห้งนะครับแล้วก็ผึ่งให้แห้งเป่าลมให้แห้ง นะครับเพราะว่าระบบเบรกจะต้องไม่มีน้ำเข้าไปปนนะครับตรงนั้น โอเคนี้เราถอดตัวปั๊มบนออกมาแล้วนะครับ ใช้น็อตเบอร์12นะครับถอดออกมาเนี่ยจะเห็นคราบจะมีคราบสกปรกเนี่ยออกมา เห็นเลยว่ามีคราบเป็นคราบเศษ ตัวตะกันนะครับตัวนี้เราก็จะเห็นว่ามันเป็นคราบจะมาใช้แปรงนะครับ แปรงที่เป็นแปรงขนอ่อนนะครับพวกนี้แปรงสีฟันเก่านะครับหาที่สะอาดหน่อยนะครับไม่เป็นที่ไม่มีคราบน้ำมันคราบอะไรนั้นแปรงทำความสะอาดกันนะครับ โอเคหรือว่าใครมีสเปรย์นะครับที่เป็นสเปรย์สำหรับล้างระบบเบรกก็ได้นะแต่ว่าพอดีวันนี้สเปรย์ผมหมดแล้วผมหาสเปรย์ไม่ได้เลยในจังหวัดก็เลยไม่ได้ไปดูโอเคใช้น้ำแทนตัวนี้ อันนี้ เดี๋ยวจะมาถอดตัว ที่เป็นลูกยางนะครับครอบ ลูกยางตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนเลยนะครับเราจะไม่ใช้โอเค ตัวนี้นะครับเป็นแกน ลูกสูบ จะเห็นว่า มีตัวกิฟล็อกนะครับ จะมีตัวกิฟล็อกอยู่ ตัวนี้ เราต้องใช้ตัว แหวนนะครับ จริงๆนี้ต้องเป็นแหวนหนีบแต่ว่า เราอะแดปได้ครับแล้วก็ บีบเข้านะครับตัวแหวนหนีบใช่ก็เป็นแหวนหนีบ โอเคนี้เราใช้ แหวนถ่างนะครับถ่าง ตัวนี้นะครับ ถ่างตัวกิบล็อกออกมาแล้วโอเคตัวนี้เป็น part ที่ยากที่สุดละ อันนี้เราก็ จะ เอาตัวกิบล็อกออกนะครับ โอเคเนี่ยเห็นว่าคราบจระบีคราบขี้เกลือเยอะมากเลย นี่ อันนี้ง่ายละแต่ว่าเราจะเปลี่ยนตัวชุดซ่อมตัวนี้กัน โอเค เนี่ย ขี้กงขี้เกลือ ตัวนี้มันเสื่อมสภาพแล้วเราจะมาล้างตัวนี้กันนะครับ โอเคก็แล้วแต่เลยนะใครจะใช้อะไรล้างก็ได้น้ำเปล่าหรือ ยาล้างจานหรืออะไรอย่างนี้นะครับหลักๆคือให้มันสะอาดเพื่อที่เราจะได้ใส่ของใหม่เข้าไป นะครับ โอเค นี่นะครับเราล้างตัว ชุดปั๊มบนเรียบร้อยนะครับนี่ ตากแดดนะครับหรือว่าใช้ลมเป่าก็ได้เช็ดทำความสะอาดให้แห้งนะครับสังเกตคราบจะไม่มีแล้วนะครับพวกคราบที่เป็น คราบขี้เกลือเนี่ยพยายามล้างออกให้ได้มากที่สุดนะครับอาจจะไม่ 100% เนาะเพราะมันเป็นของที่ใช้แล้ว โอเค นี่เราจะมาประกอบกันนะครับขั้นตอนประกอบก็ อิงตามของเดิมที่เราถอดออกมาก็ได้นะครับจะเห็นอยู่ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ผมใส่ตามของเดิมเลย ความยากก็คือตอนประกอบนี่แหละ เพราะว่า มันต้องกด ตัวนี้ครับจะเป็นลูกยางเนี่ยลงไป ทริคอย่างหนึ่งนะครับ ที่ บางคนใช้ เพื่อให้ใส่ง่ายนะครับ เราใช้ตัวน้ำมันเบรกนะครับ นี้ผม ใช้เป็นน้ำมัน .3 เป็น .4 นะครับ อย่างหนึ่งเรื่องการใช้น้ำมันเบรกเนาะตัวที่ฝาจะมีเขียนบอกนะครับ use only .3 or .4 นะครับ brake fluid ก็คือหมายความว่าใช้น้ำมันที่เป็นมาตรฐาน .3 หรือ .4 เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ เป็น .4 ใช้ได้ .4 ก็จะจุดเดือดจะสูงกว่า .3 นะครับ คุณภาพจะดีกว่า โอเค นี่เป็นทิปเล็กๆ ผมให้ดูสีนะครับ สีน้ำมันเบรก จะออกเหลืองนะครับ คล้ายๆน้ำมันพืชนะครับ สี เทียบกับสีที่ใช้แล้วจะเป็นอีกสีหนึ่งออกน้ำตาลนะครับ น้ำมันเบรกคุณสมบัติคือดูดซับความชื้นนะครับ เพราะว่าใช้ไปสักระยะเนี่ยมันจะมี ความชื้นที่เข้าไปในตัวระบบเบรกแล้วก็ทำให้ตัวน้ำมันเนี่ยเสื่อมคุณภาพลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ใช้น้ำมันเบรกทานะครับ นี่ ทาแล้วก็จะใส่ง่าย ตรงนี้จะยากหน่อยตรงที่เวลากดนะครับ อันนี้เราใส่ตัว ลูกสูบนะครับที่ตัวปั๊มบนแล้วก็ตัวยางลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ ขั้นตอนก็คือย้อนกลับเหมือนตอนที่ถอดนะครับใช้ตัวคลิปล็อกถ้าใครมีเหล็กจับงานนะครับทำงานคนเดียวจะช่วยได้จับตรงนี้เราก็ใช้ ตัว คีมทางแหวนเนี่ย ดันตัวคลิปล็อกนะครับให้มันหุบเข้ามาแล้วก็กดลงไปตรงนี้จะถ้าลงล็อกแล้วมันจะเสมอกันโอเค อันนี้ใส่ยางเรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับขั้นตอนการก่อนจะประกอบนะครับอย่าลืมหล่อลื่นนะครับ ตัวนี้จระบีสำหรับระบบเบรกนะครับอันนี้ผมใช้ของเบมโบยี่ห้ออื่นก็มีนะครับแล้วแต่จะเลือกซื้อเลยหาซื้อตามร้านรถยนต์ก็ได้ครับบอกเขาว่า จระบีสำหรับ ทาลูกสูบเบรกนะครับ จระบีสำหรับเบรก หลอดหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ100กลางๆนะครับอันนี้ผม ซื้อมาน่าจะประมาณ100กลางๆโอเค นี่เราทาส่วนไหนบ้างส่วนที่เป็นข้อต่อนะครับ พวกนี้ อีกจุดหนึ่งสำคัญนะครับคอนแทคระหว่างตัวนี้ ครับบางคนอาจจะเจอบางทีลูกสูบไม่ได้เป็นอะไรครับแต่ว่ามีอาการเบรกแล้วมันฝืดนะครับตัวนี้ เป็นตัวคอนแทคตัวเนี้ยมัน ฝืดนะครับ ตัวลูกสูบ โอเคครับวันนี้เราจะมาไล่น้ำมันเบรกกันนะนี้ ก็ถ้าไม่อยากให้หกแล้วเถอะนะครับผมแนะนำใช้เซริ่งตัวนี้ช่วยได้ นะครับ เซริ่งอันนี้ ใครไม่มีก็เทตรงนี้ไปนะครับแต่ระวังตอนเทนิดนึงนะครับ ระวังจะช็อก ค่อยๆเทนะครับ ตอนแรกที่เราไล่เนี่ยเราจะต้องเผื่อน้ำมันหน่อยนะครับเพราะว่าตัวน้ำมันเนี่ยมันจะ ไปแทนที่ตัวอากาศนะครับแล้วก็ตัวน้ำมันเก่า ก็ต้อง เติมไปก่อนเลย สักประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ โอเค ทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะให้เร็วผมแนะนำ ไล่จากตรงนี้ก่อนเลย ตัวนี้นะครับ กี่ลืม ถามว่าไม่ไล่จากตรงนี้ได้ไหมไล่ที่ตัวนี้ได้ไหมก็ได้ ตัวนี้มันจะยังไม่มีน้ำมันมานะครับ นี้ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีน้ำมันหก นิดนึง นะ นี่ นี่เรา คลายไว้ก่อน ครับ ที่ไล่คือตรงนี้ก่อนแค่ตรงนี้ นะครับจะมีฟองอากาศออกมา ดูดครับปล่อย ครับ ครับเห็นไหมจะมีน้ำมันกระชอกหน่อยตัวนี้ โอเคนี่แสดงว่าปั๊มเนี่ยทำงานดี ครับจะมีน้ำมันซึมหน่อย นี่เป็นการเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับว่าตัวปั๊มเนี่ย ตัวลูกสูบ ปั๊มที่เราใส่ชุดซ่อมเข้าไปเนี่ยทำงานได้ปกตินะครับ โอเคอันนี้ก็ ถือว่าโอเคแล้วอันนี้ผมจะไล่ แบบ ปกติแล้วนะครับนี่เป็นการรีเช็คเฉยๆ เดี๋ยวก็ขันแน่นเลยนะครับตอนนี้ พอตึงมือนะครับ เพราะว่ามีแหวน2ตัวเริ่มอย่างที่ผมบอกมา เราไล่จากตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็มาคลาย เราบีบตัวนี้เข้าไปนะครับ ให้มีอากาศอยู่แรกมันจะเนี่ยจะหลวม มันจะเหมือน บีบแล้วมันจะวูด เนี่ยมาดูฟองอากาศด้านบน นะครับจะมีฟองอากาศนะครับ เนี่ย จะค่อยๆตึงมือเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมครับเนี่ยผมบีบเข้ามาเนี่ยเห็นไหมแน่นละตึงละ ครับ คือตัวนี้น้ำมันมันได้ลงไปแทนที่ช่องว่างอากาศตัวนี้แต่ในท่อตัวนี้ยังมีอากาศอยู่นะครับ ค่อยๆไล่ไปโอเคตึงมือประมาณหนึ่งละเรา ใช้วิธีไล่ลมตัวนี้นะครับบีบ ค้างไว้เหมือนเดิมนะครับขั้นตอนเหมือนตอนที่เราไล่ก่อนที่เราจะถอดชุด ปั๊มบนนะครับโอเค ขั้นตอนนี้ก็จะ เปลืองน้ำมันเบรกนิดนึงแต่ว่าน้ำมันที่เราได้นะครับจะเป็นน้ำมันที่ใหม่เลยทั้งระบบนะครับเราไล่น้ำมันเก่าออกทั้งระบบเราใส่น้ำมันใหม่เข้าไปแต่ทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนที่ไล่ ต้องพยายามดูตัวนี้นะครับ อย่าให้น้ำมันตัวนี้ขาด นะครับอย่าให้มีฟองอากาศเราต้องค่อยๆเติมเข้าไปเวลามันพองนะครับเติมเข้าไปเรื่อยๆ คำถามคือเราจะไล่ไปถึงตอนไหนละเติมไปเรื่อยๆเราไล่ไปถึงตอนไหน ให้มาดูตรงนี้ครับตรงนี้ ที่ตัวเดรนของตัว น้ำมันครับพอเราเห็นว่าน้ำมันที่ถ้าเป็นไปได้นะผมแนะนำหาขวดที่เป็นขวดพลาสติกใสหรือว่าขวดแก้วใสก็ได้อันนี้พอดี หาเป็นดำสีดำมาลืมให้ดูนะครับ เอามาดูตัวน้ำมันที่มันออกมาจากตัวนี้ครับพอถ้ามันออกมาสีมันใสเหมือนน้ำมันที่เราใส่เข้าไปนะแสดงว่าโอเคทั้งระบบเนี้ยเป็นน้ำมันใหม่เรียบร้อยแล้ว จะเห็นมันซึมออกมานะ หยดออกมา นี่สีค่อนข้างเริ่ม ใสแล้วนะครับตัวนี้ โอเคนี่ก็น่าจะหมดแล้วเนี่ยเพราะว่า Wave ปั๊มมันเล็กไม่ใหญ่เท่าไหร่ ค่อนข้างใสแล้ว โอเค สักรอบหนึ่งแล้วกันเพื่อความชัวร์ โอเคใส่แล้ว นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของการไล่ นี้ ขันตัวล็อกนี้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเช็ค ที่ตัวนี้นะครับ สังเกตดูตอนเราบีบ ถ้าดูครั้งแรกที่เราบีบตอนแรกจะมีฟองอากาศนะครับ ถ้าเราไล่เรียบร้อยแล้ว ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นในรูมันเลยมันจะในกล้องอาจจะมองไม่เห็นแต่ในถ้ามองด้วยตาเปล่าตอนที่ทำเนี่ยจะเห็นเลยว่าลูกสูบมันเคลื่อนตอนที่เราบีบเข้าไปนะครับตัวนี้ เราไม่เห็นละว่ามีฟองอากาศใช่ไหมฟองอากาศหมดละ โอเคอันนี้ถือว่าเรียบร้อยละไม่มีอากาศในตัวระบบละ โอเค นี่ก็เติมน้ำมันนะครับให้ถึงขีด จะมี mark อยู่นะครับตัวนี้ จะเป็นขีด ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้ โอเคประมาณนี้ ก็ปิดฝานะครับฝานี้เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วไม่มีคราบขี้เกลือแล้ว ปิดไป ตอนนี้เสร็จขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับ แล้วก็ ทำให้ดูตรงนี้ก็ได้เห็นความใสของตัวน้ำมันเลย ใสปิ้งนะครับน้ำมันใหม่ ครับแนะนำเป็นไปได้ทุกๆ2ปีนะครับควร เปลี่ยนถ่ายนะครับอันนี้ เช็ดทำความสะอาดก็ใช้ น้ำเปล่านะครับง่ายๆแต่ว่าอย่าลืมนะครับปิดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับอย่าให้มีรอยรั่วซึมนะครับน้ำเปล่าเช็ดนะครับเช็ดทำความสะอาด โอเค เพราะว่าน้ำมันเบรกละลายน้ำได้นะครับเราใช้น้ำเปล่าเช็ดได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมให้เจ้าของรถ สัมผัส feeling การบีบลองบีบ test ดู เป็นไง
อืมนุ่มกว่าเดิม
ฝืดไหมมีเสียงไหม
ไม่มีเสียงปกติมันจะมีเสียง
นิ้วเดียว ลองนิ้วเดียวก็ได้ใช่ไหมถ้ามันลื่นจริงนิ้วเดียวต้องเกี่ยวเราลื่น โอเค นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเรื่องของ การเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ แบบง่ายๆผมใช้คำนี้ง่ายไหมไม่รู้ <laughs> มือใหม่อาจจะยากหน่อยแต่ถ้าคนที่เคย ชอบแงะรถแงะอะไรลองดูนะครับไม่ยากเท่าไหร่สำคัญคืออย่างที่ผมบอกตัวคีมล็อก ควรมีนะครับคีมล็อกคีมไม่ใช่คีมล็อกคีมทางแหวนนะครับพูดผิดคีมทางแหวนเนี่ยมีประโยชน์มากในการเปลี่ยนตัวลูกสูบตัวนี้ใช้ได้ทั้ง ที่เป็น ปั๊มบนนะครับแล้วก็ ตัวใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะ CB 500เงี้ยก็ปั๊มล่างเนี่ยหลักการทำงานเหมือนกันเลยครับลูกสูบตัวนี้ก็จะมีแหวนล็อกเหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันโอเคหวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ครับไงก็ ฝาก กด Subscribe Channel WeekNightMan ไว้ด้วยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ